วัสดีตีครัวลุงเด่นครับพี่น้องดูบรรยากาศดอยหลวงเชียงดาวนึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นอ่านึกว่าเป็นภูเขาไฟฟูจิครับพี่น้องวิวสวยมากวันนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดเชียงดาวเป็นตลาดนัดใหญ่สุดของ อำเภอเชียงดาวครับมีทุกวันพุธนะวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดินดูกันว่าของวันนี้จะอลังการขนาดไหนตามไปดูครับพี่น้องไปโอ้วิวสวยมากดูดอยหลวงเชียงดาวครับ ของเชียงใหม่สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะสวัสดีเอฟ ซี ค่ะ
มาวันนี้โชคดีมาเจอตลาดพอดี
ค่ะ
พาเพื่อนมาเดินกันหน่อยนะ โอ้อะไรนะเธอ มะลิเหรอโอ้
ดอกมะลิทำดีมากเลย
ก็ทำดีมากเลยแบบ แขวนไว้มีดีวัวขายด้วยนะ
อ่าฮะ
ถั่วเน่ามีผักต่างๆครับ เรามาแปดโมงกว่าพักแว่นพี่น้องอ๋อ
อืมนอนอสดสดแกงนอ
เห็ดลม เห็ดลม
โอ
ตำน้ำพริกนะโอ้เป็นตูมเลยว่ะเธอ
้ เฮ็ดลม
ถูกกี่บาทไหมนี่
เจ้า
ถึงสองห้าอ๋อ
อื ม
สามดอกยี่สิบห้าบาท ตำน้ำพริกหม้อแล้วครับเนี่ย เอาดิเธอ
อัน เอาเจียน
กับน้ำพริกกับหน่อต้มแหมหม้อเนาะ
เข้ากัน เจ้า
อ้าวหน่อต้มนะ
เจ้า
ครับ สองอันพอไหมเธอ
เอาไปฝากญาติด้วย
สามอันเอา เอาถือก่อน
สาวห้าอ่าสี่อร่อย
เออเอาดิเอา เน่าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
เพราะเฮ็ดในนี้มันต้อง
ยิ่งยิ่งเน่ายิ่งอร่อย
อ่า เจ้า
อร่อยเออมันถึงจะอร่อยนี่เหรอ
สี่อันร้อย สี่อันร้อยบาทครับ ตับ กินโป่งปีครับโป่งเดือน ไปกินมาเมื่อวานแล้วนะแต่ว่าก็ยังยังไม่รู้สึกอิ่มยังไม่รู้สึกอิ่มโอ้นั่นเห็ดฟางเลยครับนะ
ค่ะมันยังติดใจ เออ สี่อันเจ้า
ฟางค่ะสองร้อย
งามแต่งามไป
งามมาใหม่ๆเลยค่ะเฮ็ดมาใหม่
ครับผม
เจ้า
ปีเป็นเหลืองก็แบบตุ้มๆ
อ่า
แกงได้ ตำน้ำพริกได้ ครับผมเดี๋ยวมาดูหน่อย นี่เห็ดลมเหมือนกัน เห็ดลม
มีนะคุณนะครับ
โอ
ครับ
้
เห็ดลมเห็ดไข่เนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดลมเหมือนกัน
กินหมูนี่ไก่แบบบ้านๆแต่ว่าตลาดใหญ่ได้ที่พาเดินหน่อยๆ เห็ดถอบเห็ดห้างครับพี่น้อง
ขนม
โอ้นี่นะเห็ดฟาง โอ้ เหมาะขนาดเลย
เหมาะ
จริงๆเห็ดเห็ดฟางนี่ก็อร่อยเท่ากับเห็ดพวกนี้เหมือนกันนะเห็ดเห็ดฟางถุงถุงกี่บาทครับ
ต้มเค็ม
ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งกิโล
โอ้
หกสิบบาท
อ๋อ
ถ้าได้น้อยเนาะ
ครับครับครับแบ่งสามก็มี ปลาไหลก็มีเนี่ยโอ้ ปลาไหลกี่บาทครับนี่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืมปลาไหลทู
โอ้ นี่ตัวนี่ต้มใหญ่
ไม่ได้กินนานแล้วนะปลาไหลอ่ะไก่ก็น่ากินนะ
นี่แม่ทำสะอาดแล้วนะทำเรียบร้อย
ครับ
เจ้าโอ้หน่อไม้อย่างนี้หนอโอกอะค่ะ
อันจะแม่กำลังดองอยู่น้องต้องเอาไปทิ้งไว้สองวัน นี่แม่กำลังทำเมื่อคืนนี้
อืม
ต้องให้มันส้มสองคืน
นั่นเป็นแผงนอส้มนะครับเนาะ
แบ่งหนอส้มหนอมันเนี่ยถ้าถ้าถ้าหนอโอคือมันเป็นปีๆอันนี้เอาสองคืนก็กินได้
ครับ
แกงใส่ก็เฮ็ดพอมันพอดีเนาะ
เจ้าแกงใส่เห็ดหอม
เขียนใส่ให้ทอบมาแต่
ใส่หมูใส่ไก่ใส่หมูใส่ไก่
อ๋อน้ำลายไหล
ครับครับ
ได้หมด
มีไก่ไก่เมือง
เอาต้มก็น้ำพริกก็ได้แม่เอาต้มก็พี่อร่อยมาก
อืมครับนี่
อื มเจ้า
ถ้าได้สองคืนก็เนอะอันมันจะ
ถุงกี่บาทนะครับ
เก้าบาทครับ
ถุงยี่สิบบาทหน่อไม้สดอ่า
อืมพอซื้อพอซื้อ
ไปขอบคุณจะได้ครับแม่เดี๋ยวดูกำนอ
อ่า นั่นแม่วัว
อืม มันจะจิ้นงัวแล้วนี่จิ้นอย่างนี้ จิ้นงัวเนาะอืม นี่มีหมูสามชั้นตัว ไปพี่น้องเดี๋ยวดูหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปไหนต่อโอ้มีร้านกาแฟอยู่ใต้ต้นลำไยด้วยนี่บรรยากาศดีๆเห็ดหูหนูครับพี่น้องเห็ด
ค่ะ
ก็เป็นแบบตลาดแบบบ้านๆนี่นะเดี๋ยวลองอันนี้อยู่ในซอยครับเดี๋ยวออกไป เดินถนนใหญ่กัน โอ้ วันนี้เป็นวันพระหรือไงเธอ อืม
<laughs>
ดอกอย่างก็นี่ดอกอะไร
หอม
ดอกเกตวา ภาษาภาคกลางเรียกอะไร
หอม หอมอะไรไม่รู้
ดอกส้มปล่อย
โอ้บะแตงนี่ ยำใส่น้ำปู
ดอกเกตวานี่ดอกอะไรเธอ
ไม่รู้
ใครรู้ เอฟ ซี ใครรู้บอกหน่อยนะ ดอกเกตวาโอ้บวยครับพี่น้อง เทศกาลดองบวยไหมพี่น้องดูสีเหลืองทองอารามชามเลยนะ
บัวใหญ่
รากชู อ่ะ มีแบบโต๊ะวินเทจของวินเทจด้วยนะเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดเชียงดาวนะเชียงดาวอยู่ทางนู้นไปไปเดินดู
สวย สวยวินเทจ
หอมกลิ่นเครื่องเทศ ร้านขายแบบเครื่องเทศโอ้เป็นชุดเครื่องเทศแบบนี้เลยเนาะ เขาจัดให้ยังสวยเลยพี่น้องเนี่ย ใส่ลาบเอาไปคั่วเองครับอันนี้เป็นชุดเครื่องเทศบะแลดบอกแควน เม็ดผักชีโอ้นี่ชุดที่สวยเลยนะ
ถุงนึงนี่ตะไดจ้ะนี่
ปีนไป โอ้หอม หอม
อันนี้ถุงตะไดก็จะร้อยร้อยเดียวโอ
ไหนทุกไหนนี่เหร้อนี่นี่เหรอ
อืม
เป็นแบบกลิ่นสมุนไพรครับที่เขาคั่วให้ไปเสร็จก็มี
หอมหอม
หอมเลย ใครมาแวะร้านนี้หิวลาบอ่ะบอกไปก่อน มันเป็นเครื่องปรุงเกี่ยวกับการทำลาบ
<laughs> ไอ้ครับวะ
หอมลาบขนาดเลย อันนี้ถุงกี่บาทครับเครื่องเทศแบบนี้ อ่า
หอมจริง
หอมดี ไปเดี๋ยวดูอยู่ใกล้นี่ไม่ได้อยากกินลาบ ของ พริก โอ้เนี่ยถุงถุงละยี่สิบบาทเองสามถุงห้าสิบไปไหน
ผักที่นี่มีเสน่ห์สามถุงห้าสิบบาท
เดี๋ยว อ่า ผักกาดแก้วเธอผักกาดหอม
อ่า
คะน้ายี่สิบบาทเองพี่น้องสามอันเนี่ยข้าวโพด
โอ้โห ไปเผาไหมลุงแดน
มันม่วงโลสามห้าโอ๊ตอันนี้เอาไปเผาอร่อยมากนะ ถ้าอากาศมันเย็นนะ นี่เธอพริกหยวกสามสามอัน
ค่ะ
อันละยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาท
มันฝรั่ง ต้นต้นรากชู กระหล่ำปลีผักคะน้าผักกาดมะเขือครับ ถูกนะเนาะ
ถูกค่ะ
เขาลงมาจากดอยครับพี่น้อง ลิ้นจี่ครับ ไปครับ ครับ พี่น้องนี่ดูบรรยากาศตลาดนัดเชียงดาวนะว่าเห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ข้างหลังนู้นไหมครับเนี่ยคือไฮไลท์ของตลาดนี้ ใครถ้าใครมีที่ตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ แบบมองวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบสวยๆเลยครับพี่น้อง มาแวะซื้อพริกหน่อยลุงเด่นพริกหมด
สามสิบเนาะ
ใส่ไว้เก็บไว้ได้เป็นนานพริกกิโลสามสิบบาทพี่น้องพริกชี้ฟ้าแดง ถ้ากินไม่หมดแต่ว่ามะเขือถูกมากมะเขือถุงสิบบาทเองถุงเบ้อเริ่มเลย
ค่ะ
ชอบความนี้เนี่ยเธอดูเธอเปรียบนี่เดี๋ยวพริกนี่แหละกับเห็ดลมนี่แหละจะเข้ากันดีตามน้ำพริกใส่หอมแดงใส่กระเทียมเยอะๆเอออร่อย
อ่าตำ ค่ะ
ไปไปเดินดูข้างในหน่อยไป เรายังไม่เคยมาโซนนี้ข้างในนู่นใหญ่มากพี่น้องแต่เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเยอะมากเลยครับ หิวข้าวแล้วด้วยนะตอนนี้แปดโมงเก้าโมงแล้วครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วย มีปลา มีอะไรขายปลาเมื่อกี้แม่ซื้ออะไรเธอไส้กรอกเหรอหิวข้าวแล้วนะ
ไส้กรอกเดิน
เราจะไปหากินร้านเด็กในเชียงใหม่อยู่แต่ว่าเวลามันยังไม่ได้ครับพี่น้อง
เดินไปเดินมาหมดแรง
นี่โอ้ลมแห้ง ของ เออของกะทิขาย จ้องกะทิกรรม <laughs> ครับ อ่า
กระเทียม
ข้าวโพดกระเทียมไทยเห็ดเผาะพี่น้องโอ้เห็ดลม ขายของก็โอเคมัน ข้างในข้างในนู้นไปดูมาแล้วก็คือมีเสื้อผ้าลูก
ค่ะเป็นเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้าพวกนี้ของมาเยอะเท่าไหร่วันนี้หรือว่าเราอาจจะมาสายนิดนึง
เราอาจจะมาสายแหละ
ครับ อ่ะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆไก่ทอด
ไก่ทอด
ลอตเตอรี่เยอะหน่อย
<laughs> ส่วนมากลูกค้าจะอยู่ตรงนี้เยอะนะเนาะ
ทุเรียนก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวไปหากินอะไรก่อนนะพี่น้องหิวข้าวแล้วมันมีของประมาณนี้ ไม่เยอะ ได้แต่เห็ดตามน้ำพริกครับ เสื้อยืด
ยาสมุนไพร
เห็ดนี่งามเนาะเห็ดนี่ซื้อถุงละไอห่อเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
สองห้าบาทครับ
สองห้าบาทค่ะ
ในในกัน
นะป้าไปถามเมื่อกี้เนี่ยบอกหกสิบบาทหกสิบบาทเดินออกเลยฝั่ง
สองห้า
ใน
นู้นมี
นะครับมีสองห้าบาทไปเลยครับ
เจ้า เรือลายเลยนะค่ะลองไปเดินดูค่ะ
สี่สี่ถุงร้อยครับ ครับ สี่ถุงร้อยนะ คนที่อื่นอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะนะแต่ว่าคนที่ทางเหนือนี่เขานิยมกินกันครับมันออกเพิ่งเพิ่งออกต้นฤดูนะครับ
อ่า
ระวังเตะใส่เสานะ
ยิ่งยิ่งมันยิ่งมันเน่ามันจะยิ่งหอมเขาบอก
มาลองแลก๋วยเตี๋ยวปอกปอก ลองแลลองแล
ลองไหมแล
อยากจะกินลาบอ่ะ
อยากกินแล้ว
ไม่อยากอยากจะป๊อกและอยากจะได้ยินเสียงป๊อกป๊อกอย่างอื่นไม่ได้อยากยินเสียงป๊อกป๊อกแบบนี้
จะกินลาบกันเลยไหม
ร้านเขาเปิดหรือยังไม่ไม่แน่ใจ
เนี่ยชอบชอบชอบตู้เนี่ยลุงเด่นพา
ฮะ
อยากได้ตู้เนี่ย
สวยดีนะ ตู้มือสองหรือเปล่าเธอ
ตู้พับอืม สวยเอาไปทำแต่งบ้านให้สวยมากเลย
โอ้หอมแดง
โอ้สองห้าบาทแล้วตั๋ววะ จะฟอก็ฮะ
ถ้าเป็นกิโลโลห้าสิบไม่ฟอหรอกเงี้ย โลห้าสิบบาทหอมแดงแท้กินเอาตำใส่เอาแบบนี้ดีกว่าเธอ
เจ้า เจ้าเอาโลนึง
เอาเอาแบบนี้ครับ หอมแดง หอมแดงที่ไหนครับนี่ อ๋อ
อืม
ครับ งวมเลยงวมเลยเอาไปใส่ตำน้ำพริกเห็ดลมเลยพี่น้องหวานเลยนอน
เนาะ
ต้องใส่หอมแดงไทยนะครับถ้าเป็นหอมแขกจีนก็จะอีกรสชาติหนึ่ง หมดแล้วดูแล้วนะ
อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
โรงเรียนทำกับข้าวใส่เยอะกระเทียมเอ้ยหอมแดงเอ้ยนี่
ค่ะ โอ้
ล้นคกอ่ะ นี่เหรอเขาอยากผู้จัดการเขาอยากได้ตู้อะไรไม่รู้นี่
อยากได้ตู้ เนี่ยเอาไปใส่ของสวยโรงเรียนใส่แก้ว
เออ
อันนั้นก็สวย
นี่เครื่องปรุงก็มี
ใบนั่นตะไดค่ะ
นี่ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าสวยด้วยกุญแจอย่างดีเลยกุญแจแบบ
อ๋อ
ยังยังดีครับของเดิมเดิม
นี่เหรอ
ไม้สักนะ
ตัวนี้สามพันห้า
ไม้สักครับเนาะ
ไม่สักครับ
ไม้สัก
งามนะ
เออตู้เนี่ยก็วินเทจเนี่ยเมื่อก่อนพี่ตามหาอยู่
อันนั้นตู้กับข้าวเหรอ
ตัวสี่พันแปดครับ
ตู้เป็นตู้กับข้าวครับเนาะ อ่า
เจ้า งามอ่ะ
แต่ตรงนี้โชว์ดีเอาไปเอาใส่ไวน์ใส่เหล้าอะไรก็โชว์ได้ตรงนี้
มันหายากแล้วนะแม่เนาะ ใช่ใช่ใช่
ได้ครับ
ความสูงมันได้ ครับ อืม
ไม่อาร์ตเฮากำเดียวกับพูดเนาะ
ไม่อัดไม่
ไม่อัดยังแพงเลยเดี๋ยวนี้
อ่าไม่อัดก็สามพันกว่าแล้วเนาะ
อืม
สามพันกว่า
อันนี้ใช่ไม่อัดก็สามพันกว่าแล้วอันนี้
อันนี้ อันนี้
อยู่เป็นร้อยปีก็
ไม้สักแท้
ใช
ไม่พังถ้าไม่ไม่ไม่ไปตากแดดตาก
ครั่บอันนี้
เออ
ฝน
ครับ
ไม่ไปทุบมันนะครับ
เอ้า ที่จริงถ้าเอารถกระบะมานี่เอาอยู่ไหนเนี่ยสวยสองอันน่ะ
ไปส่งได้ฮะที่ไหน
เชียงรายนู่นนะ
อ๋อเชียงอ๋อเชียงรายส่งได้เลยส่งให้ส่ง
<laughs> จริงเหรอ
ส่งให้ขนส่งเพราะลูกค้าเชียงรายมีอยู่
เอามันจะไม่แตกเหรอ
ไม่แตกครับ ลูกค้าเชียงรายมีอยู่สี่ห้าคน
อืม
ซื้อ นี่ส่งส่งไปเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่ส่งไปสองหลังเลย
ครับ อืมก็มาแพงพี่น้องมาดูกันได้นะครับเป็น
อืมอันนี้ทำอยู่ที่ไหนคะ
แม่แตงเนี่ยฮะ
ไม้สักไม้สักแท้ห้าพันกว่าครับกุญแจเขายังดีด้วยนะกุญแจแบบตู้เซฟเลย
อันนี้เมื่อวานเมื่อวานส่งไปชุมพรสองหลัง
โอ้
โอ้ชุมพรก็ส่งเหรอคะ
สุราษฎร์จะส่ง
เขาเขากุญแจครับ
หนองคายเวียงจันทร์เวียงจันทร์ยังส่งเลย
ส่งไปแล้วด้วยนะโอ้พี่น้อง
ส่งไปลาวด้วย
กุญแจอย่างดีเลยมันเนี่ยสวยคลาสสิกไม้สักแท้ครับ
เราไปจัดบ้านแต่งบ้าน
ห้าพันกว่าบาทก็ไม่แพงมาก ถือว่าใช้ได้เพราะว่าตู้ไม้สักก็ตู้ตู้ไม้อาจก็สามพันกว่าอย่างว่า
บ้านบอกไม่ซักหรือบ้านไม่แม่ค่ะเอา
จริงๆแล้วก็ขายเจ็ดพันกว่า
ไปแต่ง
ครับครับ เออ สวยเลยพี่น้องเห็ด
อ๋อ
เห็ดห้า
ถุงตะไดนี่ กินเมื่อคืนเนี่ยนะ
เพิ่งกินเมื่อคืนเองได้ถ้าซื้อ นี่เห็ดห้าแท้อย่างเงี้ย เออส่วนมากคนจะอยู่กับ
ลูกค้าอะ
คนเลือกคนเลือกระหว่างลอตเตอรี่กับเห็ดเห็ดเห็ดเพาะ
ลูกค้าอยู่ที่นี่เยอะ ก็จะอยู่ตรงนี้เยอะ
เห็ดฮะเห็ดฮะ ถุงกี่บาทครับ
ห้าถุงห้าสิบบาท
เออเอาเอาหมดเลย เอาเอาเอามีมก็ครับ
มีแล้วเจ้า
เจียมากี่ถุงเจ้า
มาสี่ถุงขายสองถุงเลย
ถุงละห้าสิบบาทเองมั้ยเดี๋ยวผมถือกันได้ครับ โอ้ไป หมออยู่ลาปาก
ลาบปาก
ลาปาก
เจ้า
จะว่าไปไหนกับแกงครับมันมาอิ่มเดียวมันจะ
ใส่ส้มใส่ส้มแล้วนะ
ส้มอ่าส้มส้มปล่อย
เจ้า
ไอ้ไอ้ต้องล้างน้ำล้างน้ำไหลล้างน้ำก๊อกไหลๆนะมันจะมีขี้ทราย
เนาะ ครับครับครับ ครับ
ปลาตีนมันออกก่อนมันจะเป็นขี้ทรายล้างน้ำไหล
รู้ดูรู้ดูเฮ็ดกินกับเฮ็ดครับ ขอบคุณครับโอ้ไม่แพงนะ
โอ้มันมี
ปลากระตืนอ๋อ เห็ดไม่แพงอ่ะเธอ
โอ้ได้ได้ได้ของเยอะอยู่นะ
เห็ดห้าเห็ดห้าเชียงใหม่ถูกเนาะ
ห้าสิบบาทเอง
เออถูกนะ
เมื่อวานก็ร้อยสี่สิบเอง
โลละสี่สิบ
บ้านเราเท่าไหร่สองร้อย
เมื่อวานนี้เหรียญแกงสิบเอ็ดไปแล้วพี่น้อง
บ้านเราสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าเนาะ สองร้อยนี่ไม่มีเลยนะมีแต่สองร้อยห้า ออกไปไปสามร้อยห้านั่นแหละ
ค่ะใช่ใช่ใช่
เชียงรายแพงกว่านี้เยอะครับ ยิ่งของเก่าของมือสองรถเราก็เต็มมากนะเธอ
เยียดเลยแหละ
หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมากินกันนะพี่หิวหน่อยๆไว้ก่อนที่ กินแหนมย่างกันอ่ะเธอเก็บของให้หน่อย
เนี่ยเหรอ
มีที่ใส่ไหมล่ะลองดู รถเอาไปลุยมาแบบจัดๆเตาได้เตาคืนแล้วนะออกจากบ้านลุงพูนมาแล้วพี่น้อง
นี่ไหม วางบนนี้เลยไหม
ฝากเตาฟืน ซื้อเอาเตาแก๊สมา ก็เลยต้องซื้อเตานี้ว่าจะขึ้นดอยอ่างขาง ลุงพูนก็ให้ต้นไม้มา อ่าพริกเรา เห็ดเดี๋ยวค่อยวางเรื่องเห็ดที่จะช้ำมา ขนาดรถ ถอดเบาะออกไปอันนึงแล้วเนี่ยเบาะหลังสุดครับ ซื้อรถ Fortuner มาต้องถอดเบาะหลังออกเลยถ้าถ้าเราไม่ได้เที่ยวเยอะมีอะไรเนี่ยโอ้มีน้ำดื่ม กินอันนั้นหน่อยสิหิวอ่ะ เปิดแอร์ก่อน
เปิดแอร์เปิดแอร์
หิวข้าวแล้วเนาะ ที่แรกว่า เอ่อของมันจะเยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าได้ของดีอยู่นะมันจะได้จังหวะ
ค่ะ
คนคนอยากกินเฮ็ดเฮ็ดห้านี่หันใส่คลิปนี่นี่ โอ้ลูกเรียนยังไม่ได้ถูกด้วยว่า ถุงห้าสิบบาท เกือบไม่ทัน
เดี๋ยวบอกแต่ว่าเจ้าไปซื้อสามร้อยก่อนนี่มึง
เมื่อกี้พี่คิดว่าถุงร้อยยี่นะ
ก็คิดว่าน่าถูกถูกละร้อยหรือว่าร้อยกว่า
อืม อืม ยำหมูย่าง หิวข้าว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหน่อยได้อยู่แต่อร่อย ตอนนี้เชียงใหม่ เชียงรายทางภาคเหนือของประเทศไทยน่าเที่ยวครับพี่น้อง
อ่า
วิวสวย
ว่าอากาศดีนะตื่นเช้ามาบ้านลุงพูนอ่ะรีสอร์ทลุงพูนอ่ะเย็นเลยอ่ะ
อ่า หมอกลงจัดเลยอ่ะ หิว
หิวได้กินไส้กรอกข้าวด้วยนะ ไม่ได้กิน
กินกับพริกสดอร่อยเนาะ
มันต้องมีอะไรนะอีกอันหนึ่ง
ขิง
เออขิง หิว <laughs> อ๋อเอ็นดูไป
กินง่ายๆมันกินข้าวเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วไง
อ๋อ
ปกติแปดโมงก็กินแล้วข้าวเช้า ไปหาลุงพลลุงพลรู้ใจอ่ะ
ทำกับข้าวให้รอเลยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อืมเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม
มันต้องมีขิงด้วย ตอนนี้ทุกวันนี้เขาซื้อไส้กรอกข้าวไส้กรอกอะไรก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะ อันละสิบห้าอันละยี่สิบน่ะ
อืมตามเศรษฐกิจอ่ะ ข้าวก็แพง
เที่ยวหน่อยหรือยังจะกลับหรือยัง กลับเชียงรายหรือยัง
<laughs> คิดถึงแม่หรือยังล่ะ
คิดถึงอยู่
คิดถึงแล้วเนาะ
คุณเด่นมาเที่ยวเชียงใหม่ เป็นทริประหว่างการรอที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับพี่น้อง อยู่บ้านก็ คอนเทนต์อาจเต็มๆนี้ก็เราจะเดี๋ยวจะมีทริปไปต่างประเทศ แต่ว่าก็เลยมาเที่ยวเชียงใหม่เอาไปขั้น การก่อนที่จะไป ต่างประเทศ จะไปหาใครรอติดตามเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าบอกไปกลัวมันจะไม่ไปแบบที่ที่เราคิดไว้
เอฟ ซี เขาชินแล้วมั้ง
อืม
ลุงเด่นบอกมาไม่ได้ไปสักทีอ่ะบางทีอ่ะ
อืม
เปลี่ยนแผนกระทันหัน
พี่ไปซื้อผักไหมยี่สิบบาท
พักอะไรอะ
แตงกวากันแล้ว
แล้วแต่ลุงเด่นเดินไปก็ได้ไปเดินได้ตรงนั้น
แต่ใช่ไหมไม่ไม่เหลือเงินสักบาท
น่าสงสารวันนี้
ในชีวิตนี้จนที่สุดก็คือวันนี้ไม่มีเลยไม่มีเงินสักบาทเลย
วันนี้อ๋อยืนรอหน้าเมียโอ้ยอยู่ยืนหน้าเขาแบบแบบแบบจ่ายสี่จ่ายสี่อ่ะ
พี่เอาเงินมาหมื่นหนึ่งนะ ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ไม่เห็นด้วย
ใบขับขี่ยังไม่มีเลยตอนนี้ กระเป๋ากางเกงไม่มีตังค์เลยโยนมาข้างหลังหมดแล้วบัตรประชาชนบัตรอะไรรู้โยนใส่ตะกร้าไปแล้ว
รู้หรือยังคุณค่าของคนไม่มีเงินเป็นยังไง
คนไม่มีตังค์อยู่ลำบากว่ะ
อยากกินอะไรก็มองหน้าคนนั้นมองหน้าคนนี้ เขาจะซื้อกลุ่ม
ฉันคือประชาชน
กุ้งไข่เหรอ
ต้องอดทนได้ทุกอย่าง เนี่ยต้องเอามือเขานั่ง เวลาเขาซื้ออะไรไม่มีคนไม่มีตังค์ก็เอามือต้องเอามือแบบหนีบขาไว้
อดใจไว้ใช่ไหม
เพลงคงสิทธิ์เพลงเนี้ยเพราะนะ ฉันคือประชาชน ไปไหน คนก็ห้าง อืมเอามาแบ่งให้เธอกินหน่อย
ไม่ต้องแบ่งให้หนูกิน
งั้นเอาอีกคำหนึ่ง
กินให้หมดเลย
น้องฝ่ายเขากินกาแฟกิน อะไรรู้เข้ามา นี่ก็ลองท้องก่อนเที่ยงที่ไปกินลาบเยอะ ลาบเจ้านี้ อร่อยเคยไปกินกับพี่อีทมา พี่อีทสไตล์แบกแบบ
ค่ะ
เรายังไม่เคยไปถ่ายร้านเนี้ย แต่เราเคยไปเป็นพระเอกในช่องเขาร้านนี้
ลาบข้าวเหนียวดีนะเนาะ
โทรหาหม่อมถนัดดิบไหมล่ะหรือว่าชวนน้องแนนมากินนะ อยู่ใกล้บ้านน้องแนนนะ
อืมหม่อมถนัดดีเหรอ ทำงานมาก
ถ้าอยู่กับหม่อมถนัดดิบนี่แกอาจจะยังไม่ตื่น เพราะอืม
ใช่
เก้าโมงป่านี้พี่ดาน่าจะมาตื่นจ้ะน้องแนนอาจจะตื่น
พี่ดาน่าจะอยู่ต่างประเทศมากช่วงนี้
อ๋อพี่ดาไปจีนใช่ใช่
อืมงานแกเยอะแล้วช่วง
หม่อมถนัดถนัดดิบแกไปจีน ไหนน้ำกินอ่ะ
งานอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ขวดขวดอยู่นี่
น่ามาเที่ยวเชียงใหม่มีอีกที่เยอะเมื่อวานก็โทรคุยกับน้องมดน้องมดก็บอกว่า ถ้าอันนี้ก็ให้ไปเที่ยว เดือนหน้า แต่ว่าแม่ฮ่องสอนเห็ดเผาะยังไม่ออกนะมาเชียงใหม่เห็ดเผาะเห็ดอันนี้ออกแล้ว
เด่นอยากมาเที่ยวไหมน้องมดว่ามีตัวเหมือนปลิงด้วยลาย
แล้วก็มีงูเหลือมด้วยนะ ที่สวนพ่อบอกแล้วจะบอกทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่หน่อย กลับไปเอารถไปเช็คบางอย่าง เพราะเราจะเดินทางไกลมันก่อนเสียงเบรกหรืออะไรมันดังปิดหนึ่ง
<laughs> มันร้อน
แต่ว่านี่เพิ่งไปเปลี่ยนเบรกมานะ รถเพิ่งไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาซื้อมาปุ๊บไปเปลี่ยนผ้าเบรกเลยแล้วก็ ไปดอยผ้าห่มปกรอบเดียวเอง เนาะ ไปเราจะไปกันละเธอ เอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่เอา
ตังก็ไม่มีเนี่ย
ไปเอ้ยไปกดตังค์สิคะ
เธอบอกตังร้านมีอยู่
ตังร้านอะไรก็ ตังขายดีวัวมาใช้หมดไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีดีวัวมาขายให้ลูกค้า
พี่ว่า เอาเงินมาเท่าไหร่วะ กดเงินมาแปดพันแล้วกดมาหมื่นนี้แหละ หมดเลย ไม่ไม่กดละ
กดเถอะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วไงอิ่มแล้ว
น่าเกลียด
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไง
น่าเกลียดมาก
ไปไหนใครก็ไหว้ เอามือไขว้วางขา
ขนาดเราเป็นคนเติมน้ำมันให้นะเนี่ย เติมน้ำมันสามรอบแล้วเนี่ย
ฉัน ก็เชิญหมดน้ำมันไปเท่าไปเท่าไหร่ละ
พันเจ็ดสองพัน วันนั้นก่อนจะมาก็พันเจ็ด
ก่อนมานั่นไปภูชีฟ้าไม่เกี่ยว
เนาะไม่เหลือ
พันหมดน้ำมันสามพันเจ็ดอ่ะ
ค่าประมาณนั้น
มาเชียงใหม่หมดน้ำมันสามพันเจ็ดพี่น้อง แต่มันไม่ใช่ไปมาแค่เชียงใหม่นะโอ้โหขึ้นแต่ละเขานี่
ใช่ไปเวียงแหงไปทางลัดอีกโอ
กลับมาไปอำเภอพร้าวอีก
สนุกสนานมาก
ไป บ้านนาหวายสองรอบ ไป เมืองคองไปเวียงแหงไปดอยดำกลับมา
ระวังรถมาสิ อ่ะไปเดี๋ยวให้ลุงเด่นกลับรถกัน
มาแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วไม่ได้แวะไหนไม่รู้แวะกินลาบหน่อยไปดูในช่องลุงเด่นนะ
ค่ะ
ก็
แวะกินลาบแล้วก็แวะซื้อเห็ด
แวะซื้อเห็ด
แล้วก็ แวะมาถึงลูกแล้
อืมกลับมาหาแมว
ว
กลับมาหาแมว
มาแต่ละทีทำไมเป็นผู้หายหรอวะ
ฮะ
มันไม่ค่อยหล่อแล้วขนมันร่วงต้องพาไปหาหมอแล้ว
แซมเปอร์แวนไปดูปองคุณหน่อยสิ
ดูพี่คุณหน่อยปะ
ปองคุณได้เจอของฝาก ไม่ไปไหนแล้ว เจอของฝากชิ้นใหญ่
งาม หวงหวงหวงอะไรลูก
โอ้เดี๋ยวลุงเด่นก็จะกลับมาพักไม่กี่วันนะครับพี่น้องแล้วผมก็จะมีทริปเดินทางหน่อย
สวัสดีครับกันลูก
ปะโท
กินอะไรมีของฝากเลย
ดูเรา ไหน
นี่ไง
ของฝากก็ได้ไง อาหารเพิ่มอาหารโอ้โหลุกไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหวแล้ว
มีของฝาก
ฮะ
ร้อนร้อนร้อน
กินไปกินทำอะไรมาร้อน
ปิดประตูบ้านหน่อยปิดประตูบ้านหน่อย
อย่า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 
ไก่เผ็ด แล้วก็
โอ้เหงื่อแตก
วันนี้ก็เล่นบอลด้วย
ปิดประตูบ้านหน่อย
เออแล้วใส่ชุดนี้ไปอีกแล้ว
อืม
แล้วไปเล่นบอล โอ้สวัสดีอย่างนี้
ฝึกไปอเมริกา
ฝึกแป๊บ
ฝึกอะไรฝึกฝึกอะไร
ไปอเมริกา
อ่า
ฝึกยังไงอ่ะ
ใส่เสื้อกันหนาว
โอ้
อ๋อเตรียมอ๋อ
เกิดไปอยู่รัฐอ่าที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
โฮไอโอ
โอไฮโอ
อืม
โอไฮโอ
ไปแคลิฟอร์เนียสิ
ไม่โอไฮโอ เกิดอะไรขึ้นที่โอไฮโอ
โอ้ เป็นอะไร มีอะไรกินไหมตอนเย็นเนี่ย
เมียบอกจะต้มปลา
อยากจะต้มปลาโอ
ป้ลาอะไรปลาคอใหญ่
ไม่รู้
กลับกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้องขับรถมาง่วงนอนมากอ่ะ
มันจะกินได้อยู่แล้วเนี่ยกินกินกินแค่เค เอฟ ซี คนเดียวเนี่ย
มามานี่เร็วสิเดี๋ยวแบตจะหมดไม่ใช่แบตหมดไอ เดี๋ยวลุงเด่นมาถ่ายนี่เธอไม่คุยกับฉันนะติดไมค์นะ นี่
โอ้อากาศดีเหมือนกันบ้านเรานะ
บรรยากาศ อ่าโอ้ท้องฟ้าใช้ได้นะครับกลับมาถึงบ้าน
แต่
ก็ภารกิจของเราต้นไม้เหรอ
แต่ต้นไม้เป็น
แสดงว่าบ้านเราฝนไม่ตกเลยเนาะ ดูดูแห้งมากดูพริกข้างหน้าหน้าบ้านเลยนะแห้งไปหมดเลย อ่า
โอ้อากาศดี
บรรยากาศอุ้ยลมแรง
อุ้ยขนขี้ลุกเลยล่ะ
วันนี้วันนี้ฝนน่าจะตกจริงอ่ะเดี๋ยวจะขนของลงแล้วจะเอาของไปส่งให้ย่าบางอย่างเอาพริกเอาไปแบ่งเห็ดลงให้ยายทานไป เห็ดเห็ดเห็ดลมอ่ะ
เห็ดลม
เอาลงเลยเดี๋ยวพี่จะไปละ เอาจะเอาอะไรไปให้ช่างด้วยนะก็ เป็นภารกิจของเราคงจะไม่ไปต่อแล้วแต่ว่าอยู่บ้านอีกสักสี่ห้าวันแล้วผมก็จะ
พามาดูรังนกก่อน นกไปหรือยังไม่รู้
หืม
ไม่ตัดที่ยัง
ก็ว่าทำไมเธอไม่ตัดมัน ลูกมันอยู่เหรอ
เมื่อเมื่อวันนั้นน่ะตัดมันมีไข่
มันลูกแล้วน่ะมันเป็นตัวแล้วน่ะเห็นไหม
<laughs> ตัวอะไร
ฮะ
ไม่ใช่
เอา
ใบไม้
เอาอะไร โอ้โหใคร จะมาตัดหญ้าตัดต้นไม้ตัดอย่างนี้เหรอพ่อโอ้โหเธอไปจบเกษตรที่ไหนมาเนี่ย
อ้าว
ตัดก็เอามันออกด้วยดิอย่างเงี้ยดูดูสิแล้วมันก็มันก็มาเน่าตายเนี่ยเห็นไหม แล้วว่าแล้วก็ขยันอยากทำแต่ทำไม่สำเร็จ
โอ้ยก็ดีกว่าคนไม่ท
โอ้เขาก็ทำตลอดดูแล้วไปตัดตัดต้น เนี่ยนะโอ้โหฝีมือการตัด
ำเยี่ยม
เอาช่วยคนออกเลยเนี่ยมันมันเน่าตายตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องยายต้องมาตัดเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยยายต้องตัดเพิ่มอีกแน่นอนเลย
เนี่ยแล้วก็ไปเก็บตรงหน้าบ้านนั่นน่ะมันทำอย่างนี้มันก็ มันก็มาตายอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันจะไปโป่งใบมันออกเหรอ เนี่ยเดี๋ยวก็ช่วยกวาดไปนะดูดิ เน่าเละหมดเลย ไปละสำหรับ อี พี นี้เนาะก็
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นกำลังใจเขาครับให้เราต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหนต่อหรือว่ามีเมนูเด็ดๆกับที่บ้านจะจะเป็นเมนูอะไรก็รอติดตามนะสำหรับ
ค่ะ
อี พี นี้ขอตัวไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว